เฮ้ยอย่าเศร้าดิ หน้าตามึงก็อย่างนี้อยู่แล้ว หน้ามึงเศร้าปั๊บมันก็ดูอะไรไม่ได้เลยไม่มีเรื่องอะไรอ่ะ
ก็ แค่แอบรักเขานะผมเขาคงไม่มองเราหรอก
ถามจริงมึงดูหนังหน้าตัวเองไหม เขามีแฟนอยู่ยัง
รู้ทั้งรู้นั่นแหละว่าเขามีแฟนอยู่แล้ว
มึงไม่เลือกอ่ะ ไม่กลัวบาปกลัวกรรมมึงไงวะถาม
ต่อไปนี้ที่ตรงไหนมีความสุข กูก็จะเอาตัวเองไปยืนอยู่ตรงนั้นแหละ จะยืนคนเดียวก็ช่างแม่งอ่ะ กูแค่อยากได้ความสบายใจ และก็ไม่ทำให้ใครเขาเดือดร้อน กูอยากมีความสุขเหมือนคนอื่นเขาบ้าง กูทุกข์มามากพอแล้ว
ถ้าวันใดวันหนึ่ง เราเดินสวนกัน ขอให้เป็นเรานะ ที่จำแกไม่ได้
ไม่ได้อยากเจอหรอกคนดีๆอ่ะ แต่ที่อยากเจออะคือคนที่อยากจะมีเรามากกว่า
ข้อเสียมีกันทุกคนแหละ มึงก็มี กูก็มี เพราะฉะนั้น ถ้ามึงไม่ได้ดีกว่ากูอ่ะ มึงก็หุบปากซะ ไอ้เหี้ย